นั่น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 
โอ้พี่น้อง โอ้
เบรกตัวเห็นปะ
ออกไปเบิดเลย
เอาไหม
โอ้ยโอ้
<laughs> ได้อยู่ออกสอง
โอ้
อู้ตัวใหญ่อีหลีพี่น้อง
พี่น้อง
ตัวใหญ่อีหลี
อุ้ย
เอา
อ๋อ
งูอยู่ใส่ว่าสิซิลงมาให้แม่
กระโดด
บ่แม่นป่าเขาอันนั้นเพิ่นบ่
บ่บ่
โอ้
โอ้
เอา
โอ้
เอา
โอ้ยพี่น้อง โอ้ เงียบไปเอาไป
บ่บ่บ่มันบ่ทันดอก ดีครับพี่น้อง คลิปนี้กับยกสะดุ้งอีกแล้วครับ อยู่แถวซี่เนาะพี่น้องเนาะ กะมานั่นแน่จักหน่อยแต่มื้อนี้มาบ่บ่ค่ำปานใดแม่พี่น้อง ประมาณเกือบห้าโมงแล้วล่ะ คันมาค่ำๆแน่ก็วันห้าโมงครึ่ง อันนี้ก็สิได้ ถ่ายยาวๆแน่เนาะพี่น้องเนาะ อุปกรณ์เอามากะด่างสองเส้นเลยพี่น้องเอายกเร็วๆเนาะเอาสองเส้นกับขาสะดุ้งแปดศอก มันจะกี่ท่านป่าพี่น้อง มากับทีมงานเขาครับ เออทีมงานใส่เกือบบูทอยู่พี่น้องเดี๋ยวนี้ แต่ก็เอาบ่มักใส่จักเทีย สองเส้นแปดศอกนี่นะครับเอาโอเคเนาะเดี๋ยวใส่ซอยทีมงานนะครับถ้ารุ่นกันเลยครับพี่น้อง รุ่นปลาน้ำซีกันครับ น้ำชีน้ำชีน้ำชี ปิ้นจังได ปิ้นให้มันแก็บมาสั่นวะ
อ้าวยินยากทาง
แต่ว่ามันมีหูอันจงวงอยู่ทางหนึ่งเดี๋ยวระวังมันเด้อ ให้มันชิดๆกับอุ้มเออ เบิ่งขาสะดุ้งบัดนี้ แก็บบ่ แค่กองหันอยู่ติ เป็นไง บ่
ไข้กว่านิดนึง
อืมแค่กองหันจังหน่อยปีนี้แค่นึงบ่สั่น
บ่บ่
บัดที่นี่ก็ว่างจังให้มันแก็บเอา
อืมจะท่านได้เห็นน้อง
อืมมันก็เก็บ
มันตื่นคนบ่จังได
เฮายางมาทวนๆเนาะ เออเก็บเลยว่ะบัดนี้เห็นบ่ เออพอดีเลย ห่มพอดีครับ ยกหมองห่มพอดีเลยพี่น้อง เนาะรอปลาแล่นบัดนี้ ยกจนฮอดค่ำก็ได้เดะเนาะพุ่นน่ะเสียงสุนทรีได้ยก เสียงนกจิบแจ้วจิบแจ้ว
เออบ่มี อันนี้บ่มีเสียงเครื่องเสียงหยังเลย
อืม เขาเจ้าบ่ได้ปั๊มน้ำ แต่ว่าปลาบ่ทันได้แล่นเดะบัดนี้
ธาตุของ
อือฮึพุ่นอยู่ในอุ้งพุ่นเต็มอยู่พุ่น อยู่ห้องเข้มบ้างเด้ห้องเข้ม บ่ได้ไปโดนแล้วเดะ
บ่แม่นยามปลาแล้ว แต่สิไปเอาปลากระเดิดนะได้อยู่
เฮ็ดปลาแดกบ่
เอาบ่ทันได้เห็นอยู่พี่น้อง แนวใด
แกบก็คือจั่งแกบอยู่เนาะ แกบก็แกบดีเป็นตาหน่ายพู้นล่ะนี่ จักหน่อยยกไปเรื่อยๆ หือ
มีอุ้ม อู้
เด้
อู้
ไปหยังล่ะ
กา
ใส่ของเลย
ตัวแรกแหกมาน เอาอยู่บ่คือตัวน้อย
เอาตัวเนาะ แทบๆๆๆคือแท้ปะ อืมมาแล้วตัวน้อยตัวใหญ่เด้บัดนี้ เฮายกหนีไม่มียกหันคู่ตุ่มยกหันคือเด้เนาะ
ยังมีบ่แม่นเราไปกรุงเทพ
ไปหยัง
ไปหาหลาน
จักแล้วเด้อ
บ่ไปเล่นนำเลาเดี๋ยวนี้
เออสิไปอยู่อาทิตย์นี้ล่ะ ทันได้ว่างเนาะยุ่งยากยุ่งเวียกยุ่งงานอยู่ หึปลา
อู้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 น้อง
อืมทีมงานบ่หูจักเลยว่ามีปลา อุ้ยไข่บ่นะ
ปักกลุ่ม
คือเป็นอึงลึงอึงลึง บ่ไข่บ่
บ่
สะดุ้งติ่งก็เฝ้ายกวืดตอนจังได๋
บ่เห็น
<laughs> บ่เห็นสะดุ้งติ่ง เอาแล้วแต่ซั่น เห็นก็จังเอาบ่เห็นก็ปล่อย มาเอายามใดก็ได้ดอกพี่น้องปลาน้ำซี
อู้
นั่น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 
โอ้อู้พี่น้อง อู้
เบรกตัวเห็นปะ
ออกไปเบิดเลย อือ
เป็นสีปลาสอยทั้งนั้นเลยมั้งหันมีแต่ตัวซ้ำซองซ้ำนิ้วเลย
มันสองเส้นนะมันยกบ่ทัน
เออซ้ำเถอะ ก็สันสิว่าบ่หมู่ว่านนี่ได้ปลาสอยมีแต่ตัวใหญ่ๆยังวะ ไปอย่าลองเบิด
โอ้
โพงพางโพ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 งออกมาเลยเนาะ ยอมเลยบ่
ยอมยอม
มีแต่แม่ใหญ่ๆ
มันต้องรุ่นสองเส้นหามันสิได้ สองเส้นสามเส้น
สองเส้นหาก็จะกี่ด้านบ่ติ
อืม เป็นยกค่อยๆเป็นบ่มีเด้ ยกเป็นแห้งมันเต้นโดดเต้นดองว่ะ ไปลองด่างเนาะ อืม เป็นไง
เป็นแยง
เป็นไงมากเลยอยู่
บ่อยากมันปากมืด
ก็ย้านอยู่นั่น
หรือบ่แนวตัก
อืม
เนี่ย
อืม
ตามขาสะดุ้ง
อืม
เอาทำไม
โอ้ย มันตำแล้วมันก็เรียนตัวเนาะ
ตั้งเหลียวที่มาเป็นฝูงเนาะ ปลาสอยใหญ่หรือเปล่า ฟุ้ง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 
ปลาสอยมันโดดแล้วกัน
โอ้ขับคอ
จั่งใดว่าโดดออกเบิด บ่เลยจัก
เป็นสีบ
โอ้ย
แต่มันตัวใหญ่เนาะ
เออแต่ว่าเพิ่นมื้อนี้ปลาสอยน้อยคือบ่เห็น อืมเป็นไงเขียดนำมัน
มีบ่
อืม
เขียดอีหยังเขาเอิ้นเขียดลาย
เขียดอีโม่ อู้
นั่นนั่นโดดออกอีกเบิดอีกแล้ว
อู้อู้พี่น้อง อู้พี่น้องโอ้
เฮ้ยเกือบเบิด
เกือบเบิด เกือบเบิด โอ้
<laughs> เหลือจักตัว
เดี๋ยวสาม
โดดออกแซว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 พาหลายตัวใหญ่อีหลี ดีแล้วพี่น้องตื่นเต้นดี เดี๋ยวปลาตะเพียน <laughs> ปลาตะเพียนบ่ออกเลยนะ ปลาสอยออกเกือบเบิดเดี๋ยวปลาสอยตัวหนึ่งโอ้ยสองตัว หน่อยหนึ่งใหญ่หนึ่ง ปลาเนี่ยตัวมันงามทุกคนไหม โอ้สะอ่อน มาหน้าตักนะ แต่ขนาดบ่ได้ถือแนวตักก็ยังยกบ่ทันอยู่ แล่นดีตัวละเนาะ
มันต้องโดนสามเส้น ถึงสิทัน
อืมทำนี่แหละมันตื่นเต้นดี
อื้ออิหยัง
เอ้า
โอ้โอ้
โอ้โดดออกแซวๆ
หลุดออกเบิดเลยพี่น้อง
<laughs> ทีมงานป๊าดโถมันคือเขาดีแท้ว่าเขาดีดีด้วยพี่น้อง
โอ้
ป๊าด อีหยังล่ะพะนะ <laughs> ที่มันก็ได้
โอ้ยออกเบิดเลย
เงยได้อยู่ตัวหนึ่งเดี แต่ว่าตัวใหญ่คักเนาะ
แม่นว่าได้ แม่นว่าได้เบิดนี่คือสิ
สองสามโลเลยเนาะ
อืม
ป๊าดปลาสอยใหญ่แลนดีคักซะ สะอ่อน เขาอยู่บ่ เด้เอาแม่นั่นเด้เอาแม่เหลือบ่
โอ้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 เอ้าเฮ้ย
โดดออกแซวๆอีกแล้ว ป๊าดแต่ว่าเมื่อกี้นี่ออกสามตัวนะ นี่ม่วนเถอะเด้อพี่น้องมองนี่เอานี่นี่ไปพายเฮงสั้นโอ้มันสิปักมืออีก แต่ตักกะตักว่อนโอ้ย
โอ้ยบ่ได้
โอ้ย
อืม
เดี๋ยวไพ่ เงียงมันเงียงมัน
อืม
กระเงี้ยงกระเงี้ยเต๋อเด้อพี่น้อง เอาไหม
โอ้อุ้ยโอ้
<laughs> ได้อยู่ออกสอง
โอ้
อู้ตัวใหญ่อีหลีพี่น้อง
พี่น้อง
ตัวใหญ่อีหลี
อุ้ย
เอา
อ๋อ
งูอยู่ใส่ว่าสิซิลงมาให้แม่ บ่หูเหงาขึ้นไปอีกโอ้ยหูน้อยๆหนึ่งนั่นเห็นบ่หูหูค่อยๆมันออกมานะหูน้อยๆหนึ่ง เดี๋ยวสร้างแล้ว ปาดพี่น้อง เอ้ยจังสีสิบ่หมดมือหมดเบ้นซะบ่ ปาดมวนครับซะ เห็นบ่นั่นอุ้ยปลาหลายคักซะ เอ้ยพุ่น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 เบิ่งเห็นไว้พุ่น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 เห็นบ่พุ่น
อืม
พี่น้องรุ่นทีมงานที่ท่านบ่
โอ้ยให้มันเข้าสักวันเนี่ย
เขา
โอ้
นั่นเห็นบ่เขาก็ยังวะ
โอ้โอ้โอ้
กะแยงโอ้อีไทยมาแล้วอีไทยมาแล้วเอ้า เฮ็ดเอา กาดกะแยงตัวซ้ำซอยเลยอ่ะ เดี๋ยวมาพี่ก่อนหน่อย กระแยงตัวซ้ำสอยเลย อืมปลาเรียนดีครับพี่น้องเอ้ย มีแต่ตัวงามๆปลาสอยก็ได้ ยังเอาบ่ค่อยอยู่ปานใดอู้ยพุ่นน่ะพุ่นน่ะเบิ่งอยู่ใต้อุ้ม รุ่นพี่น้อง ปลาตะเพียนใหญ่มานี่แม่
โอ้ยจะใส่มัน
มาตะเพียนได้อยู่แล้วดิ ซอยนี้ปล่อยไปก่อน เอาแม่เอาแม่โดดลงพี่ <laughs> โดดมาโอ้ยทีมงานแกโอ้ยพี่น้องเอ้ย ออกอีกซะ
มันมีนังสันนี่พี่น้องยกแห้งมันแห้งอ่ะ
เอ้ยบ่เป็นหยังเอาตามเอาได้เนาะพี่น้องเขาเจ้ารู้จักอยู่ดอกของเขามันสองเส้นเนาะ
ยกแห้งแห้งตื่นแห้ง
เออที่แรกเขาเจ้าก็ยกค่อยๆจังซี่ล่ะยกค่อยๆพอเขาเห็นสะดุ้งติ่งปั๊บทื่นเลยจังซี่แหมพี่น้อง ผมเบิ่งจากเขาเจ้าเฮ็ดตะกี้เด้ ยกขึ้นมาค่อยๆเห็นสะดุ้งติ่งนี่วืดเลยคันเฮายกขึ้นมาแล้ววืดเลยนี่มันโดดออกเบิดเลยเด้ ซูนท้องซูนหยังบ่ได้ปลาซุมื้อ มันต้องใส่ทักษะจักหน่อยแหมพี่น้อง แต่ว่า <laughs> แม่หมีเนาะเราบ่ได้สนใจ <laughs> วืดวืดวืดโอ้แต่ว่าเราก็มานี่หลีแต่ว่ามันเมื่อยแหมพี่น้องก็บ่ได้ว่าเราดอกแต่ว่ามันเมื่อยได้บ่ได้แต่ว่ามันเมื่อย บางหันก็พยายามเอานี่ตรงแล้วเดี๋ยวมันโดดออก <laughs> เราสิตรงมาทางนี้มึงได้สิตรงได้อีกบ่พี่น้อง มันสิมาอีกบ่ อันสะดุ้งติ่งจังวืด ก็บ่เห็นมี
อืม บ่
ถ้าได้มาอยู่พี่น้อง เฮ้ยม่วนแท้คลิปนี้แหม ม่วนดีๆเด้ ตื่นเต้นคักได้หลายบ่บ่ แต่ว่าม่วนนำตื่นเต้นนี่ล่ะ ปลาหลายคัก อืม ปลาตะเพียน พุ่นบ่อนอยู่หลังอุ้มไปพุ่น
ตะเพียนก็สิจั่งใด
คือว่ามาทางนี้เนี่ยมาเนาะ
เออ มันอยู่ทางพู้น
ได้ไปอีกกำนำเด้หมู่บ้านนี่ ยังบ่ใหญ่เท่าๆ เอาให้ยายลอง เข้าได้นี่พี่น้องเสือบ่ถ้าเบิ่งเด้อ นั่น
มีปีนพู้นแหล้ววะ
ยังบ่ บ่ยังเลยปื๊ดบ่บ่อยู่เสยเนาะ
โอ้ กายกรรมเลย
พุ่นออกข่าวทางพุ่นแม่นบ่
อ้าว
ปลาสอยฉายเดียว ปลาสอยหรือปลาตะเพียนเมื่อกี้
ใช่
บื้อเบิ่งกันนี่อุ่ม เอาเนี่ยมาต่อมเอาสิบ่หลายเป็นหยังติเนาะ
บ่ว่าดอก
อืม ผมว่าเขาหลายได้บัดนี้เสือบ่ เพราะมันยุ่มยำยุ่มยำ เอาแม่เอาแม่ อ้ายอ้าย
โอ
เอ้ย
้
เกือบเป็นบ่ทันเอาตักเอาเลย
สองตัว
ก็อยู่ทั้งสองแหละมันเข่าสองครับ อยู่ทั้งสองเลยพี่น้อง
อืม
เอออุ้ยหลุด
มันหยังวะ
<laughs> ท่านพอดี เอ้ยมันออกหูปองแบบแบบวะ อวยบ่
บ่บ่
มันอวยกับบ่ถนัดอีกแล้วเนาะ
อืม
เข้าสองได้สองโอเคเลยพี่น้อง ป๊าดตูงามครับ คันได้เป็นโลมขายโลละห้าสิบเดี๋ยวนี้ <laughs> บอกถึงเป็นโลมาแล้ว แต่ว่าตอนนี้มันเป็นหนาขายผมแจกผู้เฒ่าอย่างเดียวแล้วตอนนี้ แจกยายร่องแจกยายนางแจกยายข่าย แต่ว่านางหนิงเนี่ยบ่แม่นแจกนางหนิงนี่ให้ไปกินน้ำกันกับผมเนี่ย นางหนิงนี่สิเอาไปเป็นพวกปลาเนื้ออ่อนปลาไก่แย่งเอาไปแกงใส่แม่สมกินกันไหมพี่น้องเฮ็ดกินข้าวปลากัน บ่ค่อยขายดอกยามนี่มันบ่แม่นยามปลา ยามฝนผมผมจังสิเลาะขายมันหลายอีหลียามนั้น ยามนี้ก็หากินกันไปก่อน แจกไปก่อนพี่น้อง เอาเขาละบ่
จักล่ะ
คือยกไว้แท้
โอ้
อู้ยไปละพูน
โอ้
ปื๊ดตัวบักใหญ่หนึ่งอู้ได้กะแยงเออนี่แหละแนวมันบ่โดด
พี่น้อง
มักจับเนาะเออสิตามมืออยู่ดอกพี่น้อง แนวตักก็มีอยู่ แต่ว่าโดดแห้งอีหลีตัวเมื่อกี้แหมพูนจุ๋มไปพูนเลยพี่น้องพูน ปลาสร้อยนี่โดดแห้งอีหลี อืม อืมพุ่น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  ปาดอยู่กลางนั่นพูดนะพูดนะ หลายอีหลีพี่น้อง เอารุ่นรุ่นปลาตะเพียนกัน โอ้ สามตัว เดตะรุ่นจังสี่เลยบ่เฮา ฟาดไปทางเดียวกันหมดเลยสามตัว
โอ้ยเนาะ
เฮ็ดจั่งใดฮึเฮ็ดจั่งใดฮึเฮา
บ่เฮ็ดบ่ได้นอกจากสิเปลี่ยนด่าง
มื้ออื่นมันก็บ่ทันล่ะทีนี้พี่น้องเสาร์นี้ก็สิทันบ่ บ่ทัน
ถ้าน้ำบกอะปลาก็ไปเบิด
คันเฮาเป็นแบบนี้นี่ก็ต้องเอามาพ้อเนี่ยก็เปลี่ยนเลยแต่ว่าคันเฮาสิไปเฮ็ดมื้ออื่นมื้อฮื้อนี่มันก็ลงไปแล้วแหมพี่น้องจักสิถือแนวใด นี่คันเฮาพ้อแบบนี้เฮาต้องเตรียมมาเอาสามเส้นมานำนี่แม่นอยู่เดะ นี่มันบ่ทันแล้วนี่ แต่เดี๋ยวตาโอ้โอ้ไปจั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ้ย อืมเสียงไปไสวะ
บ่ได้เอามานำ
เออบ่เป็นหยังเอาซะบ่เอาได้ ให้ซีเรียส หม้องทำมาหากินเฮาเดะ มาดู โอ้ยเสียงปลาอยู่ไส
โอ้ยปลาสะโด
บ่แม่นปลาเขาอันนั้นเพิ่นบ่
บ่บ่
โอ้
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 โอ้ยพี่น้อง โอ้ เมียไปเอาไป
บ่บ่บ่มันบ่ทันดอก เอ้านี่แม่ดีให้อยู่บ่ต้องดี
เมียไปเอาสามเส้นจะไป
บ่บ่บ่
เมียตัวใหญ่โอ้
ใหญ่อีหลี ใหญ่อีหลีใหญ่จนสะอ่อน
ก็เมื่อไปเอาซะ ได้หลายโลเลยปะนี่
<laughs> คันยกทันเลยเนาะ
อืม
อู้ปลาขาวหน้างามแท้วะ
ทื่นไปได้มันก็ทื่นบ่ทันมันดอกมันหนัก
เอาอีกบาทหนึ่งพี่น้องภาพเบิ่งผลงานครับ ให้เทียได้เปลี่ยนสะดุ้งเปลี่ยนหยังให้เทียได้เมียไปเอาสะดุ้ง แกยังเรียนอยู่คือเก่าอยู่เนาะ ขนาดหูว่ามีสะดุ้งอยู่นี่เดี๋ยวนี้ โอ้โอ้
โอ้ย
<laughs> จูบใส่หลาเลย ตูบไปหลาเลยพี่น้อง
บ่ทันดอก
คือมวนแท้ ซอยตัวบอกใหญ่หนึ่ง โอ้สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย ครับพี่น้องว่าใส่เบิ่งผลงานมันบ่ได้ปานนั้นเพราะว่าส่วนมากมันสิโดดออกกันเนาะแต่เบิ่งในคลิปมาเนาะพี่น้องเนาะ มันบ่ค่อยได้หลายเดี๋ยวรุ่นบัตรสุดท้ายกันดีกว่าพี่น้องถ้ารุ่นบัตรโดดออกกันดีกว่าพี่น้อง โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็พอสนิทก่อนเนาะขอบคุณหลายๆครับบ๊ายบายถ้ารุ่นบัตรสุดท้ายไปนำกันครับ โพงพางสะนางโพงโพงอุ้ยปลายังบ่อนนั้น เอ้า
โอ้
อยู่อยู่ตัวหนึง
อู้อู้
อู้พี่น้อง อุ้ยคือสะอ่อนแท้ กระแยงอีกสอง เอาเนี่ยเอากระแยงอันนี้ป่ะหรือจับเอา จับมาทีละตัวเลยมั้ย ยื้อพี่น้องกระแยงแหม่แกงใส่ไม่สมเนาะพี่น้องเนาะ ชึบ ชึบเอ้ยมัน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 